Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together
สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่ที่แบงค์บ้านนา นครนายกนะครับ วันนี้ก็มาส่งงาน หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ นะครับทำสเต็ปเริ่มต้นไปกันแล้วนะครับทำ ชุดพวกแก้ววาล์วกล่องพ่วงรีมง remap ไปหมดแล้ว วันนี้ลูกค้ากลับมานะครับมาเติมของนะครับ ก็เติมคลัตช์ โอ เอ็ม ซี สิบหก ก้อนนะครับ แล้วก็เทอร์โบ แปดสี่สองโตเกียวฟอร์แมนนะครับ แล้วก็ชุดอินเตอร์นะครับ งานเลียดเข้าข้างแบตครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม คันนี้ก็จะมีกล่องพ่วง อี ซี ยู หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ remap จูนแบงค์บ้านนา ครับ แล้วก็กล่องพ่วงก็จูนแบงค์บ้านนาเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปชมความแรงกันดีกว่าครับ สี่สิบหน่อยๆนะครับ ลูกค้าก็ต้องการความเหนียวด้วยเดินทางไกลด้วยอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าบูทเท่าไหร่แล้ววิ่งเป็นไงครับ ไป โอ้โห แรงดันสังเกตว่ามันจะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเราได้ทำการจูนควันไปเพื่อแบบว่าให้มัน ให้มันได้กับบูทของเทอร์โบอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถยังไม่มีหัวฉีดยังไม่มีปั๊มไม่มีอะไรนะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะ boost น้อยๆไปก่อนว่าเดี๋ยวเราเติมหัวฉีดไปอะไรไปเราก็ ค่อยค่อยบวก boost บวกอะไรเพิ่มตามเพราะว่าโบทแล้ว boost ได้ห้าสิบห้าแล้ว เราลืมรัดเข็มขัดว่ะต้องข้าต้องแบบออกมารัดเข็มขัดด้วยเดี๋ยวเขาดราม่าอีกก็รัดเข็มขัดดิเดี๋ยวพูดดราม่าอีกเว้ย เออเดี๋ยวมึงถ่ายไปโยค่าเข็มขัดเด้เดี๋ยวเดี๋ยวดราม่าในเฟซอีกเราก็แหมลืมลืมลืมต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยลืม อันนี้รัดเข็มขัดกลับบ้านตอนลองรถไม่ได้รัดเข็มขัดนะลืมเดี๋ยวรัดเข็มขัดกลับบ้านดีกว่า เออปลอดภัยปลอดภัย ครับ ต่อไปนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะรัดเข็มขัดแล้วให้ดีนะครับเพราะว่าลูกค้า complain มาว่า คนดูไม่ดีต้องรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ก็อาจจะชมภายนอกไม่ได้ครับชมภายในไปก่อนเพราะตอนนี้เราถ่ายทำอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับประเทศอะไรอ่ะอังบริกุ้ง ครับสำหรับเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ทำการจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ฝากผลงานนะครับทางอู่แบงค์บ้านนาไว้ด้วยนะครับก็ช่องทางการติดต่อก็ในเพจภาษาไทยแบงค์บ้านนานะครับแล้วก็ Facebook แบงค์บ้านนานะครับแล้วก็ TikTok แบงค์บ้านนา YouTube แบงค์บ้านนานะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด ห้า สาม สามแล้วก็ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด ห้านะครับทางอู่เราก็มีบริการนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ remap ยกคลัตช์จูนกล่องพ่วง นะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับทำรถกระบะนะครับดีเซลของเร็วนะครับทางอู่เราก็ยินดีให้บริการนะครับก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลิตภัณฑ์โตเกียว Performance นะครับซึ่งเรานะครับ แบงค์บ้านนานะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์ ครับผลิตภัณฑ์โตเกียว Performance นะครับอีกหนึ่งแบรนด์นะครับก็ ฝากวัยรุ่นนะครับ ติดตามแล้วก็ช่วยแชร์เพจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ